เป็นไงเป็นกัน เฮ้ย
หนูดีมันด้วยจ้า อีกนิดเดียวงานแล้วก็จะสำเร็จแล้ว ชัยโยสำเร็จแล้ว งานทดลองของเราเรื่องการถ่ายทอดความสามารถทางพันธุกรรมกำลังจะสำเร็จแล้ว เริ่มทำเลยละกัน ความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม ในที่สุดงานวิจัยของเราก็สำเร็จแล้ว โอ้ยในที่สุดงานวิจัยของเราก็สำเร็จแล้ว แต่ไม่ได้นอนมาสามสี่วันและไปนอนดีกว่า วันนี้ไปมาสนุกจังเลยแต่ว่าหิวน้ำอ่ะ ไปหาน้ำกินไหนดีกว่า น้องเธอจะขอพี่ดีมีอะไรกินไหมนะ หึน้ำเขียวนี่กินได้หรือเปล่านะ เอ๊ะกินได้ไหมนะมันจะเป็นงานเนื้อเดียวของพี่ดีหรือเปล่าไม่กินดีกว่า เอ๊ะแต่ก็หิวนะ กินนิดนึงก็คงไม่เป็นใหญ่ เอ๊ะไม่ดีกว่า เผื่อเป็นงานของพี่ดี แต่เอ๊ะ นิดนึงคงไม่เป็นใหญ่นะเรียนแล้วกัน ใจ ไปดีกว่า อากินให้สบายใจจังเลยกินจังเลยอ่ะ เอ๊ะทำไมมันรู้ สึกแปลกๆแฮะ เฮ้ยน้องไนล์
มีอะไรมีอะไรมีอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรน้องไนล์เป็นอะไร
หนูก็ไม่รู้
เป็นอะไรก็ไม่รู้เหรอเฮ้ยไปดูกันดีกว่าปะ
ไม่ฟังนะนะ
เฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์ เฮ้ยเฮ้ย น้องไนล์ น้องไนล์เป็นอะไรอ่ะน้องไนล์เป็นอะไรอ่ะหนูดี
สงสัยน้องไนล์ไปกินการทดลองของหนูแน่เลย
ฮะหนูทดลองเหรออ๋อไอ้น้ำยาเขียวๆที่อยู่ในบ้านที่หนูทดลองนั่นใช่ไหมเฮ้ยน้องไนล์จะเป็นยักษ์เขียวเหรอพี่ดี
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยน้องไนล์กระโดดหายไปแล้วอ่ะ
สงสัย น้องไนล์อาจจะกลายเป็นยักษ์เขียวแล้ว
น้องไนล์จะไปทำอะไรที่ไหนหรือเปล่าเนาะอันตรายแน่ๆเลย
หรือว่า
แล้วเราอ่ะจะช่วยน้องไนล์ยังไงอ่ะพี่ดี
อืมหนูจะลองปรุงยาให้น้องไนล์หายเอง ป๊าป๊า
หืม
หนูปรุงยาเสร็จแล้ว
เฮ้ย นี่เหรอหนูดี
ใช่
นี่คือยาที่จะไปช่วยน้องไนล์ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห หนูดีเก่งมากเลย แล้วเราต้องทำยังไงเนี่ย
เราต้องเอาไปโยนใส่น้องไนล์
โยนใส่เลยเหรอ โยนใส่แค่นั้นน้องไนล์ก็จะหายใช่ไหม โอ้เยี่ยมเลย เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงน้องไนล์ น้องไนล์กระโดดมานั่นแล้ว ปะพี่ดี ไปช่วยน้องไนล์กัน โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลยพี่ดีอุ้ยทำยังไงโยนใส่เลยใช่ไหมพี่ดี
ใช่
โยนใส่เลยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันแล้ว นี่ไม่ทันแล้ววิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน เป็นไงเป็นกัน เฮ้ย โอ้น้องไนล์
โอ้
โอ้โห เป็นยังไงบ้างโอ้โหกลายเป็นยักษ์เขียวเลยโอ้โห นี่เป็นเพราะ น้องไนล์อ่ะไปแอบกินยาทดลองของพี่หนูดีใช่ไหม นี่ดีนะที่พี่หนูดีอ่ะเขาคิดยาช่วยรักษาน้องไนล์ได้น้องไนล์ก็เลยหายไปปกติไม่งั้นน่ะได้กลายเป็นยักษ์เขียวไปตลอดเลยอ่ะ ถ้ากลายเป็นยักษ์เขียวอ่ะป๊าป๊าไม่ให้เข้าบ้านจริงนะ
เฮ้
กลัว หายแล้วเย
เงงงงงงง
้
ไปล้างมือก่อน